สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Mary Celebrity Slot อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาในเกม Wild Bounty Showdown นะจ๊ะ ช่วงนี้เราจะเล่นเกมนี้บ่อยหน่อยนะ เพราะว่าเกมเนี้ยตัวคูณเขาเยอะ แล้วก็เวลาเขาแตกเนี่ยเขาแตกทีเนี่ยแตกหนักแตกจุกนะ เข้าฟรีเกมอันหนึ่งก็คือ ก็คือปังแล้วเด้อ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า วันนี้แมรี่จะมาในทุน สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ เลขเก้าเลขแปดเป็นเลขมงคลนะ เราจะเริ่มกันที่เบ็ดสิบ บาทแล้วกัน เพราะวันนี้เราก็เราก็ทุนเยอะอยู่เนาะ มา เราซื้อฟรีเกมเลย โอ้โห ฟรีเกม เจ็ดร้อยห้าสิบ ตายแล้ว เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ฟรีเกม เดี๋ยวรอแมรี่มีเงินก่อนแล้วกันนะ ทำไมฟรีเกม เกมนี้มันแพงจังเลยล่ะ เฮ้ย แมรี่เซ็งเลยเจอแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องหาเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพื่อไปซื้อฟรีเกมกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะยังไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มมา เริ่มมา เริ่มมา mission mission วันนี้ก็คือหาเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไปซื้อฟรีเกมนะคะ เพราะว่าอยากจะซื้อฟรีเกมแต่มีเงินอยู่ สามร้อย โอ้ อย่างบาปกรรม เอา ยังไงสิ โอ๊ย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  ไปค่ะ แตกน้อยแต่ก็แตกนะ หกสิบเอ็ด บาทก็เอา แต่ก็ยังไม่ได้กำไรเลยนะ เอาเงินมา สามร้อย เล่นเบ็ดสิบ บาทกำลังสวยนะ สามร้อยเนี่ย กำลังได้หมุนหลายครั้งอยู่ แตกเรื่อยๆ แตกเรื่อยๆ แตก แต่แตกทีละสองบาทก็ปวดหัวอยู่ <laughs> ไปครับ สิบห้าหมุน ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราคนที่เข้ามาดูแมรี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะ แล้วก็กดคอมเมนต์ข้างล่างพูดคุยกับแมรี่ได้เลยนะ แมรี่ตอบทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน โอ้ยเงินรางวัลก้อนโตของเราเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เอา อย่างนี้เราก็ซื้อฟรีเกมได้แล้วสิเนี่ย เก้าร้อยไป เหลืออีกสิบหมุน โอ้ยแตก โอ้ยคูณสิบหกไปเลยค่ะโอ้ยพี่คาวบอยโอ้พี่คาวบอยให้คูณสามสิบสองไปเลยเหรอ ใจดีจังเรามาดูเงินรางวัลรวมที่พี่คาวบอยให้เราดีกว่า เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทเลยนะ โอ้ยแมรี่ยิ้มหน้าบานแล้วจ้า ไปไปไปต่อสองร้อยเก้าสิบห้าบาทจากคูณสิบหกของเราเมื่อกี้นี้นะคะ อีกแปดหมุนนะ ตอนนี้จากทุนสามร้อยของเราเมื่อกี้ได้ สองพัน แล้วนะ ไปอีกหกหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้ายของเรา มาครบแล้วครับ มาเรามาซื้อฟรีเกมกันดีกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม ได้จ้า ตอนนี้เรามีเงินที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วนะ ไป เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็แค่เรื่องจี๊บจี๊บนะ โอ้ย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 ยังไงซิโอ้ย scatter เข้าแล้วสองตัว ลุ้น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  อ่ามา scatter เข้าสามตัวเรา ฟรีเกมของเรา อุ้ยอุ้ยแตกดีอยู่นะ เท่าไหร่ เจ็ดสิบสองบาทค่ะ ซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ อย่าลืม เราต้องอย่าเพิ่งดีใจนะ ลืมไปว่าซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทละ เกือบครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆ คูณสามสิบสองสักทีสิ แปด คูณแปดแล้วก็ไม่ขยับเลย สงสัยเราจะไม่คุ้มแล้วนะ เอ้ย ได้สามร้อยยี่สิบสี่บาทมาครึ่งทางแล้ว การซื้อฟรีเกมของเราขาดทุนไปสามร้อยบาทนะเพื่อนๆไม่เป็นไร เราอย่าไปท้อ เพิ่ม bet อีกสักหน่อยละกัน หมุน auto หมุน auto สามสิบหมุนแล้วกันเนาะ สงสัยฟรีเกมจะไม่ใช่ทางของเรานะ ไปค่ะ หมุนไป เริ่มแล้ว เริ่มแตก เริ่มแตกนิดหน่อย เอาคืนมา อุ้ย สองร้อยห้าสิบหกบาทแล้ว รางวัล super mega ของเรานะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ไงที่เราขาดทุนจากฟรีเกม ซื้อฟรีเกมเมื่อกี้ ได้กลับคืนมาแล้วค่ะ เอามาสามร้อยตอนนี้ได้สามพันแล้วนะ bet ยี่สิบบาทจ้า คลิปนี้แมรี่จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แมรี่ก็เล่นเล่นเยอะนะ มันก็ไม่ได้แตกแบบนี้ทุกๆอันนะ อันไหน อัน อันไหนที่ไม่ได้แตกแมรี่ก็ไม่ได้อัดนะ อันไหน อัน อันไหนที่ อันไหนที่แตกแมรี่ก็อัดมาเด้อ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครมีทุนหน่อยก็เล่นเยอะได้ ใครมีทุนน้อยก็เล่นน้อยนะ ใครไม่มีทุนก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ หรือ หรือถ้าไม่มีทุนแต่อยากเล่นก็กดลิงก์เข้าไปข้างล่างกลุ่มแล้ว เข้าไปทำกิจกรรมกับแมรี่ได้นะจ๊ะ ใครเป็นสายหาทุนก็ลองกดลิงก์เข้าไปแล้วก็ทักหาแมรี่ได้นะ มีกิจกรรมให้ทำจ้า มีรางวัลก้อนโตของเรา เท่าไหร่นี่ ห้าร้อยสิบแปดบาท โอ้ ห้าร้อย ได้มาเพิ่มอีกห้าร้อยสิบสองบาทจ้า ยังไง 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 scatter โอ้โอ้ มา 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 เข้าแล้ว ฟรีเกมของเรา ไปค่ะ เราไปกดฟรีเกมของเรากัน เราได้หมุนฟรีเก้าครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมุนฟรีเรา โอ้ย ผ่านไปแล้วหกครั้งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมุนฟรี หมุนฟรีก็คือหมุนฟรีเฉยๆ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรจากการหมุนฟรี หนึ่งครั้งสุดท้าย ได้หมุนฟรีเพิ่มหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ยังไง โอ้ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ เรามาดูเงินรางวัลรวมจากการหมุนฟรีของเรา แปดสิบบาท ปัดติโท เสียเวลาจริงๆ ไปค่ะ เอาได้ ได้ฟรีสปิน ไอ้ได้หมุนฟรีอีกรอบนึง ไปฟรีเกมอีกรอบนึง มาตอนนี้ต้องไม่ได้แล้วนะ แปดสิบบาทอะ โอ้โห โอ้ย คูณสามสิบสอง คูณหกสิบสี่หรือเปล่า คูณร้อยยี่สิบแปดไปเลยค่ะ สุดยอดมากเลย หมุนฟรี หมุนฟรีรอบแรก ก็คือได้มา แปดสิบบาท พอรอบที่สอง คือ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาทเลยนะ โอ้ แมรี่ก็คือตกใจมากนะ อุตส่าห์เสียใจไปแล้วนะรอบแรก อุตส่าห์เข้าฟรีสปิน เอ้ย อุตส่าห์ได้อะไรนะ ฟรีเกม ได้มา แปดสิบบาท แต่ฟรีเกมรอบที่สองนี่แตกไม่ยั้งเลยนะ หนึ่งคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยนะเมื่อกี้ของเรา ถ้าคนที่ทำกิจกรรมก็แมรี่ก็ขอตั้งอันนี้เป็นโค้ดลับเลยนะคะ โค้ดลับของแมรี่วันนี้ก็คือแมรี่ได้สูงสุดอยู่ที่คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ ก็ไปตอบคำถามในกลุ่มได้นะจ๊ะ ดูคลิปจบก็ไปตอบคำถามได้เลย ค่ากดรับรางวัลกัน เอ้า ฟรีเกมของเราเข้าอีกรอบนึงแล้วเพื่อนๆ ดูซิว่าจะปังเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า ยังไงยังไง โอ้ยคูณแปดมาแล้วคูณแปดมาแล้ว อุ้ย อย่าบอกนะว่า scatter จะเข้าเราอีกตัวหนึ่ง เอ้า เลยผ่านไปแล้วค่ะ แปวมาทำให้ดีใจแล้วก็หนีเราไปนะ ไม่เป็นไรวันนี้เราคุ้มแล้วนะ เรามาด้วยทุน สามร้อย บาทนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะ เล่นเบ็ดแค่ ยี่สิบ บาทเองนะ แต่วันนี้เราโชคดีได้ฟรีเกมหลายรอบเลยนะ สามรอบไปเลย เงินรางวัลรวมของเรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทจ้า เดี๋ยวจบหมุนนี้แมรี่ก็ขอพอก่อนนะคะ วันนี้แมรี่ก็ได้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะ ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะ ถ้ามีอะไรติชมกันก็พิมพ์เข้ามาคุยกันข้างล่างได้เลยนะ แมรี่ตอบทุกเม้นต์นะจ๊ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ